สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เวลาก็เที่ยงคืน 12 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาบ้านร้างกันนะครับ ฮะ ก่อนเข้าครับ บ้านนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ไม่เข้าข้างใน ไม่เข้าข้างใน ไม่เข้าสิ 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 เออ ข้างนอกพอ ข้างใน โอเค ไม่เป็นไร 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 มึงอย่าพากูวิ่งนะ กูไม่สู้คนด้วยนะ อ้าว ปักธูป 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 ปักเลย ปักเลย ตรงนี้แหละ ตรงไหนก็ได้
เอานะ ใจเย็นนะครับ
งวดนี้ขอตรงๆ แล้วกันครับ สามตัวนะครับ
มา ไป รุ่งเรือง รุ่งเรือง
บ้านนี้ร้างมานานนะครับ ขณะนี้เที่ยงคืนกว่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูว่าไอ้ธูปที่เราปักไว้นะครับ มันจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ พื้นที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ มาครั้งที่แล้วเพื่อนผมสะดุ้งหลังบ้านอยู่ครับ
เฮ้ย แล้วก้านไปไหนอะ
เอาเหี้ย มึงจะอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย แล้วก้านธูปไปไหนอะ
นี่นะครับ บ้านเลขที่นี้